สวัสดีค่ะ มาดูสิ่งที่เขาอยากพูด อยากบอกกับคุณนะคะ แต่ไม่กล้านะ สิ่งที่อยากพูดอยากบอกกับคุณแต่ไม่กล้า สิ่งที่เขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงนะคะ อยากพูดอยากบอกกับคุณนะ แต่ยังไม่กล้านะคะ ยังไม่กล้าในตอนนี้ โอ้โห โอ้โห มาถึงก็โอ้โห ที่โอ้โห เพราะว่า Strength สิบไม้ แล้วก็ High Priestess แล้วก็ The Star เขามองว่าคุณน่ะ คือพลังงานอาจจะสลับกันได้นะ อาจจะเป็นตัวคุณนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ คือเขามองว่า คือความเสน่ห์ของคุณอะความมีเสน่ห์ของคุณ ความจริตจักร้าน ความอ่อนโยน ความแบบเซ็กซี่ของคุณจะสิบเต็มสิบไปเลยจ้า คือคุณมี sex appeal ที่แบบสูงมาก สูงกว่าคนทั่วไปมากๆ แล้วเขารู้สึกว่ามันแบบ มันดึงดูดมากอะ มัน มัน มันมีพลังดึงดูดมากๆ เขารู้สึกมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ มัน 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 มันค่อนข้างดีอะความรู้สึกที่เขามีให้คุณอะ มันค่อนข้างดีมากอะ คือแบบสแตงกับ กับสิบไม้อะ คือมัน มันลึกมาก คือถ้าตามความเชื่อนี่คืออาจจะเป็นไปได้ว่า มีสองกรณี หนึ่ง เป็นคู่ทางจิตวิญญาณขั้นสูง ที่ ที่แบบอาจจะเคยเกิดมาเป็นคู่กันแบบหลายๆชาติมากๆในอดีตชาติ แล้วก็พลัดพรากกันไป แล้วพอมาเจอกันก็เลยแบบมีแรงดึงที่แบบลุ่มลึกแบบสุดๆมาก ทั้งๆที่คุณน่ะเป็นคนที่ไม่ยอมใคร คุณน่ะเป็นคนร้ายนะ <laughs> ไม่รู้ว่าคุณจะยอมรับไหมนะ คุณเป็นคนไม่ยอมใครนะ ไม่ยอมใครง่ายๆ ปกติเป็นคนไม่ยอมใคร ไม่ง้อใครด้วย แล้วก็แบบไม่ ไม่ ไม่อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณยอมเขาว่ายอมแบบไม่รู้ทำไม แล้ว แล้วรู้สึกว่าแบบฉันขนาดนี้แล้วทำไมฉันจะต้องไปยอมเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเหมือนกันนะคะในบางท่านนะ แล้วก็ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ สิ่งที่ เขาอยากพูดแต่ไม่กล้าอีกอันหนึ่งก็คือ นอกจากเสน่ห์ดึงดูดของคุณแล้วเนี่ย จิตใจที่ดีงามของคุณเนี่ย มันดีเกินมนุษย์มนาทั่วไปอ่ะ คือ อารมณ์เหมือนแบบ แม่ชีในร่างฆราวาสทำไมคุณแบบ คือ คนที่ไม่ได้ใกล้ชิดหรือว่าคนที่ไม่ได้สัมผัสเนี่ยอาจจะแบบ อาจจะแบบมองว่า อะไรยังไงก็แล้วแต่สิ่งที่เขาเห็นแบบเป็นฉากๆไปแต่ว่า จากที่เขาได้สัมผัสคุณอะเขารับรู้ได้ว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีงามแบบขั้นสุดมาก ระดับแม่ชีเลย <laughs> อันนี้คือไพ่แม่ชีด้วยด้วยนะคะแล้วก็เนี่ยมีภาพแบบ นางฟ้าอยู่ตรงเนี้ยอันนี้ก็ด้วยอ่ะ พนมมือด้วยนะใส่ชุดขาว จิตใจดีงามบริสุทธิ์แบบ เกิน <laughs> บางทีก็เป็นห่วงว่าแบบ เอ๊ะสิ่งที่คุณเผชิญอยู่เจออยู่หรือว่างานที่คุณทำหรืออะไรบางอย่างที่คุณทำเนี่ยมันหนักเกินตัวไปไหม มันแบบ มันใหญ่เกินไปสำหรับคุณหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เขาคิดแต่ไม่ได้บอกนะ นั่นแหละเขามองว่าคุณแบบ คุณเอาเขาอยู่อ่ะ แล้วก็ มองว่า เขาอยากร่วม ร่วมเดินทางไปกับคุณนะไม่ว่าคนคนนี้ในบางคนนะเขาอยากร่วมเดินทางไปกับคุณ อยากอยู่เคียงข้าง อยากให้คุณนำทางอยากให้คุณหรือว่าเราจะเคียงข้างกันไปบางทีคุณนำทางฉันบางทีฉันนำทางคุณในสิ่งที่คุณรู้ในสิ่งที่คุณ เห็น ในสิ่งที่ ไม่ว่าแบบท่ามกลางความมืดมิดหรือว่า เจออะไร ก็เหมือนแบบอยาก อยากอยู่เคียงข้างคุณอยากไปด้วยกัน อยากแบบ มีคุณแล้วรู้สึกดีรู้สึกปลอดภัย เนี่ยแหละค่ะ